สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ คันนี้เป็นรถเก๋งบ้านๆนะคะทุกท่าน บ้านแบบไหน บ้านแบบกลับใจมาเป็นรถบ้านค่ะ เพราะเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะคะ ตอนนี้ปลดป้ายใส่ชื่อบุคคล ลงเล่มบุคคลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ และไปตามสภาพนะคะ ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เข้าไปดูก่อนค่ะ ไปทดลองขับ ถ้าถูกใจอย่างไรยังสามารถเจรจาต่อรองกันได้ด้วยนะคะ อดีตแท็กซี่ค่ะ โตโยต้า ออติสนะคะ รถปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้แท้ เครื่อง สาม แซด แซด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น เพลงเพราะ น้ำมันล้วนค่ะ ตอนนี้เป็นน้ำมันล้วนอย่างเดียวนะคะทุกท่าน สามารถวิ่งทางไกลกันได้ค่ะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ภายในเป็นเบาะหนัง กระจกเป็นไฟฟ้า สียังพอได้ค่ะ แต่ภาษีขาด สอง ปีนะคะ ยังสามารถต่อได้ปกติ ยังไม่เกินค่ะ เล่มเอกสารมีครบ ทางด้านผู้ขายบอกรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าถูกใจ ถ้าสนใจ ต้องไปดูด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับกันก่อนนะคะ ให้ถูกใจ แล้วค่อยคุยกันนะคะทุกท่าน ซึ่งมีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ รวมถึงรายละเอียดเบื้องต้นทั้งหมด ถูกใจอย่างไรนัดหมายไปดูด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ